ไปไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปหวัดดีเจ๊นงหวัดดี
สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วไปน้อ
เจนงเจนงเด้อพี่น้องเด้อ
ป๊าดมาหลายอีหลีเนาะมื้อนี้
หลายหลายรับอีหยังเกาะรับหยังเกาะ
รับมุกดาหารจ้ะ
รับมุกดาหาร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เตรียมตัว
ตามคือเก่าหันละจ้า FC ว่า
จ้า
ขอแก้มือรับมุกดาหารงวดที่แล้วเขาบ่ฮะ
หลุดเป็นหลุด
โอ้ยหลุดเป็นหลุดแต่ว่า
หลุดเป็นหลุดเลยบ่ได้กรีดเลยบ่
อาจารย์ใดก็หลุด
เลยบ่ได้กรีดเลย
หลายอยู่ดอกมาหันเลขมันออก77 78เป็นซะเนาะ
ออกเบิ้ล ออก 77กับ78
อืม
ถ้าไม่ออกเกตเก่าสิงามอยู่เนาะ
เป็นความคาด
คันออก79อะเขารับมุกดาหารโลดแล้ว
เต็มเต็มเลยเนาะ
จ้า
อืม
โอ้ย เพิ่นล็อกหนีคักหยังวะล็อก78นี่มาใส่แทน 79
ประเภ ทมุกดาหารนี่ เลขอาจารย์ได้ก็บ่ย่านย่านแต่เลขล็อกแม่นบ่
ย้านแต่เลขล็อก
<laughs> ย่านแต่เลขล็อกอย่างเดียว
อาจารย์ล็อกยังล็อกบ่อยู่อยู่
อืม
เลขล็อกก็ได้
เข้ามา11งวดพู้นเนาะ ก็ว่าแม่นงวดว่างหั้นนี่สิเอาคักคักหั้นล่ะว่า เพราะว่าเคยหลุดไปแล้วก็เข้าใหม่จั่งซี้นะ
11งวดพุ่นติเจนง
จ้า 11 งวด
อืม
ส่วนหลายเข้าแต่เลขบน
บ่
จ้า มาข้างบน ก็มาเข้าสามตัวสองตัวแหน่ เพิ่นได้มาคักเติบอยู่เดะจ้ะ
งวดนี้เพิ่นได้มาคักบ่งวดเนี่ย
เพิ่นตื่นคนรึใดฮึ อั่น เพิ่นตามหลายหลายแหม
คนตามหลายคักแม่นบ่
คนตามหลายหลายเลขเพิ่นตื่น
เลขตื่น
เลขเพิ่นตื่นโดดหนีทีละแต้ม
<laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
จั่งว่างวดนี้ เอื้อยเลาบอกมาเมื่อคืนนี้ว่าเพิ่นได้มาแล้วเดะนงว่าซั้น
บ่
เพิ่นไปนั่งเอาสามคืน พอเลขออกเสร็จมื้อนั้นบ่เข้าเนาะ
อืม
ตกแลงมาเพิ่นไปนั่งเอาใหม่
เพิ่นไปนั่งเอาอีก
สามคืนเพราะว่ามื้อนี้มื้อที่สี่แม่นบ่ มื้อนี้วันที่สี่แม่นบ่จ้ะ
มื้อนี้วันที่4
นั่นล่ะเพิ่น
แต่พัดเลขออกนี่เราไปนั่ง3คืนแล้ว
จ้า ไปนั่ง
แสดงเราไปตั้งแต่คืนวันที่1พู้นตั่วนี่
แม่น ปกติเลาบ่ไปเดะคืนวันที่หนึ่งคันเลาถูกนะ
บ่โอั
ค นเลขเลาเข้านะ
้
เลาฟ้าวไปอิหยังเลาฟ้าว เลาบอกว่าฟ้าวไปเอาทุนคืน
โอ้ฟ้าวไปเอาทุนคืนเนาะ
แม่นค่ะ เลยไปนั่งให้ นั่งให้ไวกว่าคุเที่ย
อืม ซุเที่ยเลาเลขเลาเข้าอยู่เลาบ่ฟ้าวบัดนี้เลขหลุดแล้วฟ้าวเลยแม่นบ่
ฟ้าวเลย
เออฟ้าวย้านมันอั้นย้านมันนั่นเนาะคัน
จ้า ย้านลูกศิษย์ลูกหา
เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่ได้
อืม
ย้านเพิ่นบ่เห็น แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาแปลก เพิ่นให้ ปกตินี่เพิ่นสิให้ชุดสอง ตัวหรือว่าชุดสองตัวมาก่อนแล้วค่อยสามตัวทีหลัง
โอ้
งวดนี้เพิ่นให้สามตัวมาเสี่ยงก่อนเพิ่นว่า
เอาสามตัวมาให้ก่อนแม่นบ่จ้ะ
จ้าเอามาให้ก่อน
จักหางล่ะเจ๊นงจักหาง
ให้มาสองหาง
สองหาง
แม่นจ้ะ
สองตัวนี่เพิ่นนัดมือมาไว้นัดมือไป
สองตัวนี้เพิ่นว่าอีกบ่โดนช่วงให้มันกลางๆจักหน่อยก่อนว่าซั้น
อืม
อืม
มันสิอั้นเนาะ
จ้า
ฝันดีบ่เจ๊นงบาดได้มา
ได้มาหนูก็หัวแต่ได้มาเมื่อคืนนี้ บ่ทันได้ฝันอยู่
อืม ให้ FC ไปเสี่ยงซอยกันว่าสิฝันดีฝันบ่ดีเนาะจ้ะ
จ้า ไปเสี่ยงลองเบิ่ง
งวดนี้รอบแก้มือว่าเป็นหยังค่ะก็มีเขามีรถ
จ้า
FC ก็ซื้อด้วยความระมัดระวัง ก็อย่าไปซุ่มได้หลายเนาะยามบ่ถือก็สิเสียใจเนาะ
ก็ แม่น จ้า
อืม
แต่ว่า
ก็เอาเท่าดวงเรามี
เออผู้อันเขาเอาเลขเขาซื้อซุงวดอยู่แล้ว
ค่ะ เอาเท่ามีในกระเป๋าเรานั่นล่ะ
ค่ะ
ก็บ่ต้องไปทุ่มเกินตัวเนาะ เพราะว่า
อืม
เพิ่นก็บ่แม่นเทวดานั่นนะเอาง่ายๆก็มีเข้ามีหลุด นงก็เอามาเป็นแนวทางให้เพราะว่าเห็นว่าเลขเพิ่นเข้าซุงวด
ค่ะ อืม
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วให้มาสามตัวสองหาง เพิ่นว่าคันอยากไปตัดจับคู่วินเอาก็ไปจับเอา
อืม
หรือว่าสิไปดึงลอตเตอรี่หน้าหลังท้ายหลังไว้ก็ได้ สิไปเอาร้อยคูณร้อยพันคูณพันไว้ก็ได้สามตัวนะ
แล้วแต่มักแม่นบ่
จ้า
แต่ว่าที่แน่ๆสามตัวเขาดูบ่
สามตัวน่ะ บ่เข้าสามตัวดูเดะเข้
บ่
สองตัว
าสองตัวนี่ดู
ตามไปเห็นมา
11 งวดนี่เข้าสามตัวจักงวด
สามตัวงวดหนึ่ง
บ่
แม่น
นอกนั้นมีแต่สองตัวรวด
สองตัวรวด
เอาพี่น้อง
เข้าบนเข้าล่างเข้าตัวกลับแหน่อวยหัวขึ้นหัวลงเข้าตัวกันแหน่จั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าสิมาแต่ข้างบนเลขบนว่าเถาะไป
บนเลยวันเถาะ
จ้า
อืม
เพราะอยากว่าบนอย่างเดียวไม่ต้องล่างว่าซี้ล่ะ
เออซื้อล่างไว้หน่อยๆเนาะ
<laughs>
จ้าเอาล่างไว้หน่อยๆ
ค่ะ
เอาพร้อมแล้วไปจ้า
พร้อมไปพร้อมไปพี่น้องพร้อมไป เจ๊นงเราใจฮ้อนเราอยากบอกแห้ง
อยากบอก อยากแก้คืนแล้วเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เตี้ย
ค่ะสามตัวนี่จับสองตัวพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ จับสองตัวพร้อมเด้อจ้าเดี๋ยวสิจับมื้อนี้เลยบ่หรือว่า
ตัวใดเนาะบาดนี้ มาให้ลอกเบิ่งแน่บัดนี้ เดี๋ยวเอามาลอกเบิ่งแน่เออเดี๋ยวนะ
จ้าเอา
โอ้มีสองหางบ่
มีสองหางเอื้อยจับก่อนบ่หรือบ่จับก็ได้
มีสองหาง เอา
หรือสิจับสองตัว
ให้ทิปที่ไปจับ
ให้ FC ไปจับเอา
จ้า
กันหางเดียวเขาว่าเนาะ
มักหางใดก็จับเอา
แม่นให้เพิ่นไปจับเอาซะก่อนเพราะว่า
จ้า
พี่น้อง FC ก็พิจารณาเอาใส่ดุลพินิจเอาเพราะว่าเลขสามตัวเพิ่นนี่11งวดเข้างวดเดียว
แม่น
หรือว่าพี่น้องสิเอาไปคั่วเล่นเอาหรือว่าสิรอสองตัวเนาะ
สองตัวก็เบิ่งทรงก็อีกบ่โดนดอกเพิ่นสิเอามาให้น่ะ
บ่สองตัวเดี๋ยวก็ตามมาเนาะ
จ้า
ก็พิจารณาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เว้ากันตรงๆจั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็เว้าตรงอยู่ คันสามโตนี่เฮาก็เข้างวดเดียวก็ซ้ำว่า 11 งวดนี่เข้างวดเดียวนี่ เราก็บอกตรงอยู่
อืม
แต่พี่น้องก็พิจารณาเอา โตข่อยคือมักเลขนำเจ้าคักแท้เจ๊นง
มักบ่
มักติ
มักแหล้วเนาะ
มาแต่มุกดาหารพุ้นเด้น่ะ เจ๊ตู่มักตัวใด
ข่อยมักตัวนี้ ตัวทางหน้านี่ข่อยมัก เลขฝันข่อยเลยเนาะ ข่อยมักแฮงอีหลี
เจ๊
เอ้า บ่แม่นสิแม่นแล้วบ่
ข่อยว่าแม่นๆคักๆล่ะ
ยกเลยบ่จ้า
เอาพี่น้อง ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซะก่อน เอาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ยก ยก
จ้ะ ชุดแก้มือนะคะ งวดนี้แก้มือ
แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ แก้มือซะก่อน
ไปเอาคืนก่อน
ลับมุกดาหาร เจ๊นง เจ้ามั่นใจตัวใดอยู่ในหั่น
ในนี่น่ะ มัก 418
มัก 418
แม่น กะสิตรงข้ามกับเจ๊ตู่
ข่อย
เจ๊ตู่มัก
ข่อยมัก 413 แต่ว่าข่อยมัก 134 เด้ ข่อยมักโตโตดเจ้า
โตด
เออ
จ้า
เอาพี่น้องเอฟซี
เจ๊ตู่มักตัวใดก่อน
ข่อยมัก 134 134 หรือว่า 1143 ไปจั่งซี้แหม ข่อยมักแหม
ให้เอฟซีไปจับคู่เอาเด้อ มักหางใดตัดเอาหางนั่น
เออ เฮามักไผมักมันเนาะ คือว่านั่นล่ะ
รอชุดสองโตเนาะ สองโตกะสิ
ค่ะ เอาเอียงไปทางพุ่นนะคะ
เอาเจ๊
ก่อนออกพรรษา
เจ๊นงนี่มัก
บ่กี่มื้อ
418
418
อ๋อ
คันสองโตกะสิมี 84 41 แล้วก็ 18
เออ
จ้ะ มัก 418 แต่ว่าตัวนี้เป็นความฝันของเจ๊ตู่พอดีแม่นบ่จ้ะ
ตรงกับความฝันข่อยเมื่อคืนนี่ ข่อยฝันนอนเฮียนบ้านเบิกทรัพย์
เจ๊ตู่ก็ฝันบ่
เจ๊ตู่สิได้ทุ่มตัวนี้แล้วเบิ่งทรง
ข่อยคิดไว้อยู่ คันแม่น
หมู่ฟังไปความฝัน
บ่ คันแม่น
เว้าทำไม
คันแม่นปู่จันทร์เฮ็ดเลขเงินห้างออกมาได้ตัวนี้ว่าติ
รอเบิ่งก่อน
ข่อยสิทุ่มหมดมีเลยวันเถาะ ข่อยเว้าซื่อจ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าข่อยฝันจั่งซี้ยามใดเข้าโลดแหม
เป็นลับมุกดาหารเด้อค่ะ งวดนี้เอาสามตัวไปก่อน
แม่น แต่สามตัวนี่ก็เข้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
แนวทางนะคะ